กลับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็เป็นประจำทุกวันแต่เช้าหรือเปล่าวันนี้อาจจะได้แต่เช้านะครับเพราะว่ามีภารกิจด่วนเลยที่จริงวันนี้ก็มันมีภารกิจนะ ว่าจะยังไงยังไงแม่มันก็คือเป็นห่วงทุกท่านอ่ะอ่าคือไม่ใช่เป็นห่วงหรอกก็คืออยากให้ทุกท่านมีตังค์ใช้นี่แหละก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเหมือนกันแต่นี้จะมีภาระ แต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี่ดูก่อนนะว่าเออจะเป็นยังไงเพราะมันมีการที่จะต้องเดินทางต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ต้องมาขึ้นก่อนแต่ว่าเดี๋ยวสายๆบ่ายๆอาจจะมีของวันอาทิตย์วันจันทร์มาให้ท่านเลย <laughs> นะครับเอาตามนั้นแหละโอ้เมื่อวานนี้ท่านใดที่เข้าไปฟังนะท่านใดที่เข้าไปฟังสนับสนุนช่องรายการแล้วเข้าไปฟังนี่โอ้มันสุดยอดจริงนะมีท่านหนึ่งเหมือนกันบอกอาจารย์เลยงั้นเราจะอ่าเราจะไปยังไงเราจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังมาไหมบอกเอาทั้งสองอย่างเลยอาจารย์บอกโอ้โหสุดยอดเลยมันก็ได้ทั้งสองอย่างแหละไม่ว่าท่านจะเดินหน้าก็ได้ไปขั้นเดินไปข้างหน้าก็เป๊ะเลยลาวสี่ตัวแตกนะเมื่อวานนี้โอ้สี่ตัวแตกเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเบสนี่สิบสองเบสนี่เป็นวิชาที่อัศจรรย์มากนะมันก็ไปรวมอันอื่นด้วยนะอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ก็เข้าไปเข้าไปสอนกันแต่ว่าตอนที่ตัวตัวที่เน้นนะครับมันเป็นอะไรบอกผมก็แปดหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ครับมันออกเป็นหก มันออกเป็นหกหนึ่งสามครับ โอ้ยทำไมไม่เป็นสามหนึ่งสี่นะเออแต่เราก็เต็งอยู่แล้วตัวสี่มันคือว่าตัวสี่เป็นหลักอยู่แล้วมันก็มีถ้าเดินหน้ามันก็มีสี่หกใช่ไหมครับมันก็ได้สี่หกนะอ่าถ้าถอยหลังมาก็มีสี่แปดนะมันเข้าหมดอะครับน่าจะเดินหน้าถอยหลังเข้าหมดเลยนะเดินหน้าไปเข้าที่ลาวถอยหลังมาเข้าที่ฮานอยคือคือเบสนี่ท่านจะคิดยังไงเข้าหมด <laughs> มีเจเราอัศจรรย์มาก <laughs> แกคิดแกคิดถูกมาตลอดเลย <laughs> เจเรานี่ในเรื่องของสิบสองเบสนี่คิดถูกมาตลอดครับนี่คือ AHi Channel คือรักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทั้งด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรโชคเป็นจตุรธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังให้ติดตาม กันเป็นประจำทุกวันมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จมาส่องดาวให้เห็นจะเป็นเศรษฐีนะครับตามนั้นโอ้เมื่อวานนี้เป็นดราม่าเต็มอาจารย์ทำไมบางเลขโน่นทำไมเลขกันนี้มันไม่มีดาวเจ้าฤกษ์มันหายไปไหน <laughs> โอ้ดาวเจ้าฤกษ์แปดสองอ่ะเจ็ดสองแปดสองอ่ะเมื่อวานเนี่ยโอ้ยดาวเจ้าฤกษ์ว่าหายไปไหนแต่ท่านใดที่ได้ใบไปท่านมีดาวเจ้าฤกษ์อยู่แล้วนะแต่โอ้เมื่อวานผมก็ลืมตัวทีมันเป็นอะไรไม่รู้เมื่อวานมันคือเมื่อวานมันเป็นอะไรไม่รู้ส่วนใบที่ผมจะส่งให้ท่านก่อนอ่ะส่งไปแล้วมันไม่ไปนะอ่าใบที่เป็นของลาวที่แตกนะครับมันมีสี่เจ็ดหกสองอ่ะครับใบแรกที่จะส่งไปท่านเนี่ยอ่าใบแล้วมันส่งไม่ไปจริงๆครับส่งไม่ไปเลยไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้แต่จะผลมาคุยกับไอ้เจ๊ที่อ่ สงขลาคุยกับเจ๊ที่สงขลาบอกอาจารย์คิดยังไงผมก็เออผมไล่ผิดหรือเปล่าผมจะย้อนหรืออะไรก็คุยกันไปก็แกก็ได้ลาวเต็มๆนะก็สุดสุดยอดสุดยอดนะเมื่อวานนี้ก็คุยกันเต็มๆแล้วก็ส่งใบนั้นแหละไปท่านมีแปดหนึ่งอ่าแปดหนึ่งสี่เจ็ดอะไรอ่ะแปดหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็ไปไอไอชุดแรกมันจะเป็นอ่าสี่เจ็ดสองหกใช่ไหมชุดแรกมันจะเป็นลักษณะ <laughs> ลาวเต็มๆเลยครับโอ้ยอะไรที่เป็นอะไรสุดยอดเบสนี่ท่านเข้าฟังนี่นะผมว่าคุ้มคุ้มเมื่อวานนี้คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆเลยมีท่านนั่นแหละที่ท่านนักลงทุนอาจารย์หนูไม่ใจน้อยนะตัวละบาทสองบาทหนูไม่เอานะบอกเออจัดเต็มเลยว่าแกได้สองแกได้แกได้สองสองทางนั่นแหละครับทั้งทางเดินหน้าทั้งทางถอยหลัง <laughs> ได้หมดเลยครับว่าเนี่ยโอ้ยทางเดินหน้านี่เต็มเต็มนะอ้าวถือว่าวิชานี้สุดยอดครับทุกอย่างจะอยู่ในคัมภีร์รวยนะส่วนเดือนกันยาผมส่งไปแล้วนะเมื่อคืนท่านอยู่ในกลุ่มท่านไปโหลดเก็บไว้ด้วยนะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เดือนกันยาแจ้งไปนะครับแจ้งไปที่ไลน์เลยนะครับเดี๋ยวส่งให้นะเดือนกันยาทั้งเดือนนะเดือนกันยาทั้งเดือนใบเดือนกันยาทั้งเดือนส่งให้เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนท่านได้อยู่ในกลุ่มโหลดไปเก็บไว้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะโหลดไม่ได้นะครับโหลดไปเก็บไว้ด้วยอ้าวตามนั้นละกันวันนี้ก็ไม่วันนี้ไม่พูดมากนะวันนี้ผมขออนุญาตเอาอ่าสายทั้ง Executive Channel ทั้งอะไรมาไว้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยววันนี้จะไม่พูดอะไรมากแล้วเพราะว่ามันมีภารกิจนี้ผมทำช่วงเช้าแล้วผมมีภารกิจตั้งแต่เช้าเลยนะกะว่าจะตั้งแต่หกโมงเช้าเลยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็นี่ก็มาทำหกโมงเช้านั่นแหละครับก็กะว่าจะไปในหกโมงเช้าแล้วแต่ไงต้องตื่นต้องขึ้นมาทำก่อนเราต้องลุกขึ้นมาทำก่อนแต่ว่าจะส่งอ่าอัปโหลดให้ท่านทันหรือเปล่าไม่รู้ช่วงเช้าๆนี้นะถ้าอัปโหลดไม่ทันก็เป็นบ่ายนะครับตามนั้นแล้วกันเอามาดูอันนี้เลยแล้วกันไม่พูดมากนะผมวันนี้ขอเอาอ่า Executive Channel มารวมไว้ตรงนี้นะผมวิเคราะห์ให้ท่านเลยนะไปสายรีเลทเลยนะไปสายรีเลทเลยสายรีเลทก็เมื่อวานตัว merge สำคัญนะตัว merge นะครับเมื่อวานในตัว merge นี่สำคัญนะตัว merge คือ merge สามใช่ไหมเมื่อวานตัว merge สำคัญนะเนี่ยวันนี้ merge สี่ merge สี่ก็ไม่มีอะไรถ้าจะจัดตามรีเลทก็มีแค่สี่หกครับนะก็มีแค่สี่หกนะถ้าจะเป็นสี่หกห้า สี่หกแปด สี่หกเจ็ดนี้ก็ได้นะเนี่ยมันก็จะเจออยู่ตัวเนี้ยตอนนี้ก็สี่หกสี่เจ็ดเพราะเจ็ดมันไปเจอ แอล โอ ดี ด้วยหกมันก็เจอหกมันไม่เจอ แอล โอ ดี แต่ว่ามันเจอสองครั้งก็คือสี่หกสี่เจ็ดอยู่ที่ประมาณนี้ดูเบสด้วยนะดูเบสด้วยเดี๋ยววันนี้มีเบสให้ดูนะวันนี้มีเบสให้ดูเบสนี่ถือว่าสุดยอดมากนะเอาสายเจาะเลยสายเจาะให้ท่านเลยนะอันนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะบ่ายๆอาจจะมีวันที่หนึ่งกันยาเข้ามาให้ <coughs> นะครับ แล้วก็ อันนี้สายเจาะเจาะผมเจาะไว้ที่จริงแล้วตัวเนี้ยมันต้องปรับนิดหน่อยนะอ่าที่จริงว่าตัว เค เอ็น มันสี่กับเก้าใช่ไหมเนี่ยเวลาท่านดูตัวเลขตัวนี้ข้างล่างมันหกกับเจ็ดเพราะนั้นต้องปรับเป็นสี่ สี่หกนะสี่หกนะครับอันนี้อ่าที่จริงเนี่ยผมก็เอาภาพผมปรับไปหมดแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ปรับไงไม่รู้นะอันนี้ก็เจ็ดสี่ครับอันนี้ก็เก้าหกครับ เข้าเบสด้วยนะครับเก้าหกนี่เข้าเบสนะเข้าเบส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 เก้าหกนี่เข้าเบสครับเก้าหกนี่เข้าเบสนะแต่ถ้าเกิดว่าเดินหน้ามันจะเป็นแปดหกถ้าถอยหลังมามันจะเป็นเก้าหกครับเนี่ยท่านท่านเรียนแล้วท่านรู้ท่านเรียนแล้วท่านรู้นะเบสนี่ท่านเรียนแล้วเดินหน้ายังไงถอยหลังยังไงผมเมื่อวานนี้ก็อธิบายไว้ชัดเจนแล้วนะท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการก็สนับสนุนได้นะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สามอ่าอ่าศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์อ่า อ่าอะไรอ่ะ ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ สามห้าสองนะสามห้าสอง สองสี่หกครับสามห้าสอง สองสี่หกแบงก์ออมสินนะพุทธิพงศ์อินทรานศูนย์สองศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ สามห้าสอง สองสี่หกครับนะพุทธิพงศ์อินทรานสนับสนุนไปแล้วก็แจ้งไปทางไลน์ด้วยนะครับนะท่านจะได้อ่าเข้าไปมีอะไรดีๆเนี่ยผมจะเรียกเข้าไปฟังมีอะไรดีๆเข้าไปฟังเมื่อวานเนี่ยมีอะไรดีๆเข้าไปฟังเมื่อวานก็เข้าไปฟังกันเยอะนะขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนช่องรายการนะครับ ก็แล้วแต่ท่านตามสะดวกนะแต่ว่าท่านใดอยากจะเรียนนะอยากจะเรียนก็สมัครไปได้ศูนย์หกสี่ สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ถ้าเรียนมันจะได้ครบทุกหลักสูตรเลยครบทุกหลักสูตรเลยอันนี้สายเจาะนะผมก็เจาะไว้สี่หกเก้าหกเจ็ดสี่นะห้า ห้าจริงๆตัวนี้เป็นห้าเจ็ดสี่นะครับอ่าท่านเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยนะครับห้าเจ็ดสี่นะอ่าที่จริงว่าผมว่าเปลี่ยนมันมันหลายใบไงต้องขออภัยท่านด้วยบางทีมันหลายใบอีกใบนี้เปลี่ยนอีกใบนี้ไม่ได้เปลี่ยนนี่มันผมทำหลายใบนะข้อมูลมันข้อมูลมันหลายข้อมูลนะนี่เป็นหกเก้านะครับนะห้าเก้า นะครับตามนั้นอ้าวว่าตามนี้แล้วกันก็ว่าตามนี้วันนี้มันอ่าเคเวนมันสี่กับเก้าไงถ้าสี่กับเก้าทำมาแล้วได้ตังค์นะอ้าวไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบนะวิเคราะห์เจาะจากระบบสายหวานเมื่อวานก็รับเต็มนะอ้าววันนี้มาเห็นแล้วนะเมื่อวานนี้มันเป็นอะไรไม่รู้โอ้โหว่าอาจารย์บังทำไมอาจารย์หวงเลขจังไหมไม่ได้หวงอะครับแต่ว่า <laughs> มันขัดข้องทางเทคนิคบ้างเล็กน้อยเมื่อวานไม่เป็นอะไรไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อวานคอมผมก็ช้าด้วยแล้วก็อ่ามันก็เน็ตก็เป็นอะไรไม่รู้เมื่อวานมันมันเป็นอะไรที่วุ่นวายนะแต่ว่ามันวุ่นวายมันมาสี่ตัวนั่นแหละครับ <laughs> มันมาสี่ตัวแล้วอ้าวสายวานแปดกับสองเป็นดาวเจริญครับแปดกับสองก็เจอสองแค่ตัวเดียวนะเจอสองตัวเดียวครับมีสี่สองเก้าสองสองสามสองเจ็ดแค่นั้นเองถ้าเกิดแปดมันไม่เจอไงอ่าแปดไม่เจออ่าตรงนี้เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้เห็นไหมใบนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับใบใบนี้เปลี่ยนแล้วนะสี่หกสี่เจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดนะสายวิเคราะห์เจาะจากระบบนะครับก็มาตามนี้ก็ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่ไอ้ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นห้า ห้าหกเก้าแล้วกันนะ <laughs> เปลี่ยนกากลับ ขอเปลี่ยนเป็นห้าหกเก้าแล้วกันตรงนี้นะครับอ่าห้าหกเก้าแล้วกันครับเป็นห้าหกเก้าแล้วกันเนาะขอเปลี่ยนให้เป็นห้าหกเก้าให้เหมือนกันเมื่อกี้นะนะวันนี้ก็ตามนี้ครับสี่กับเก้าทำเราได้ตังค์นะสี่กับเก้าทำเราได้ตังค์สี่เก้าทำเราได้ตังค์ถ้าก็ดูตรงนี้ถ้าสี่เก้าทำเราได้ตังค์ก็มีมีอะไรมีสี่มีเก้าก็มีเก้าสองเก้าแปดนะเอาไปยิงกับเจ้าตัวเลือกก็มีเก้าสองเก้าแปดก็จัดไปเก้าสองเก้าแปดอยู่แค่นั้นเองครับเนี่ยเก้าสองเก้าแปดแต่เก้าแปดไม่มีในสายหวานนะแต่ก็ต้องเผื่อไว้นิดหน่อยนะเก้าสองเก้าแปดเพราะแปดกับสองเป็นดาวเจ้าเลิกไงมาแล้วดาวเจ้าเลิกก็โอ้ยอย่าดราม่ากันเยอะเอ๊ะอาจารย์นู่นนี่นี่นั่นบ่นมากเลยไม่ให้ดู <laughs> บ่นนะบ่นว่ามันขัดข้องทางเทคนิคขอไฟตอนหน่อยนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งอ่ะอันนี้ก็คือสายวิเคราะห์เจาะจากระบบนี้เดี๋ยวผมเอา Executive Channel เนี่ยมาให้ท่านดูเลยนะแต่อันนี้ของวันที่หนึ่งนะไม่ใช่นะเอาของวันนี้นะของวันนี้เลย Executive Channel ขึ้นมาให้ท่านดูเลยครับไปพร้อมกันเลยนะไปพร้อมกันเลยเนี่ย Executive Channel ผมก็จะทำไว้อย่างเงี้ยท่านใดที่เข้าไปดูท่านก็จะรู้การแบ่งกลุ่มดาวพอแบ่งกลุ่มดาวได้ปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายในการวิเคราะห์เจาะดาวอะไรต่างๆนานาไปเข้าเบสไปเข้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะมันจะง่ายขึ้นครับเพราะท่านแบ่งกลุ่มดาวได้เนี่ยผมก็แบ่งไว้อย่างเงี้ยเนี่ยวันนี้แบ่งกลุ่มดาวไว้อย่างงี้นะอ่าเมื่อวานนี้ซิมเราหายไปหน่อยนะเมื่อวานนี้ซิมเราหายไปในแต่มันมาสี่ตัวที่เบสไงนะอย่างเงี้ยเบสเนี่ยวันนี้สิบสองเบสเนี่ยถ้าถ้าถอยหลังมันจะมีแปดเก้าห้าหกอันนี้คือคือเดินถอยหลังมานะถอยหลังมาวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งที่สองที่สามเราถอยหลังมาเป็นแต่ถ้าเราเดินหน้าเดินหน้ามันจะเป็นอ่าแปดเก้าอ่าอ่าแปด แปดแปดห้าอะไรสักอย่างแปดแปดสี่สองหกอ่าแปดสี่สองหกครับถ้าเดินหน้ามันจะเป็นแปดสี่สองหกนะท่านเรียนไปท่านรู้อยู่แล้ว <laughs> เดินหน้าอย่างไรถอยหลังยังไงนะอ่าเดินหน้ามันจะเป็นแปดสี่สองหกถ้าถอยหลังมันจะเป็นอ่าแปดเก้าห้าหกครับมันก็จะเจอกันอยู่ตรงนี้แหละวนๆอยู่ตรงนี้ท่านเดินหน้าคือตามถอยหลังก็ตามได้หมดนะ <laughs> เวทนี้ถือว่าเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากอย่างเมื่อวานเดินหน้าไปได้ที่ลาวถอยหลังไม่ได้ที่ฮานอยใช่ไหมก็ถือว่าเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากอย่างเมื่อวานนี้ตัวพอกผมก็บอกท่านนี้แล้วเอาไปยิงกับอะไรอย่างวันนี้พอกห้าพอกห้าท่านก็ดูฝั่งนี้มันมีห้านี่ครับท่านก็ดูฝั่งนี้มีห้าอันนี้สี่กับเก้าทำร้อยได้ตังค์ใช่ไหมสี่มันอยู่ฝั่งนี้ครับมันอยู่ฝั่งแปดศูนย์ห้าสี่หกสองถ้าก็จะยึดเอาสี่ก็ได้นี่มีเกิดปีแปดสี่ศูนย์สี่ห้าสี่สี่หกสี่สองก็อยู่แค่นี้นะถ้าไปดูเบสอ่ะถ้าไปดูเบสมีไหมล่ะมันไม่มีมันไม่มีมันไม่เจออะไรครับมันเจอแปดเก้าห้าหกมันก็เจอแค่แปดห้าแล้วก็เก้าหกฝั่งนี้ก็เจอแปดห้าเก้าหกเลยครับเออเจอเต็มหมดเลยครับนะแปดห้าเก้าหกตรงกันเป๊ะเลยก็แปดห้าเก้าหกก็อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่แน่ๆแหละต้องออกในในชุดนี้แหละท่านเอาแปดห้าเก้าหกนี้ก็ได้นะแปดห้าเก้าหกก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าแปดห้าเก้าหกทั้งสี่ไปไทยถ้ายึดเอาฟอกก็คือห้าถ้ายึดเอาฟอกคือห้าก็ไม่มีอะไรนี่มีแปดห้าศูนย์ห้าห้าสี่แล้วก็ห้าหกห้าสองก็อยู่แค่นั้นถ้าเอาเข้ากับเบสไม่มีอะไรเลยครับมีแค่ห้าหกห้าแปดห้าเก้าอยู่แค่นี้เนี่ยเวลาท่านเรียนแล้วท่านจะเข้าใจวิธีการวิเคราะห์เนี่ยอันนี้คือสายวิเคราะห์นะฝั่งนี้มีหนึ่งเจ็ดเก้าสาม สามตัวไอ้สี่ตัวครับมีเก้าตัวหลักมีเก้าตัวหลักเพราะสี่กับเก้าทำอะไรได้ตังค์มีเก้าตัวหลักตรงนี้ใช่ไหมก็มีแค่ถ้าเก้าตัวหลักก็มีแค่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้าสามแค่นั้นเองนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะแค่นี้เองถ้าเกิดจะเอาเบสมายิงก็มีเก้าอ่ะครับเก้าอะไรครับนะมันไม่มีด้วยเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสามไม่มีด้วย <laughs> มันไม่มีด้วยครับไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นไม่มีแล้วก็ไปยึดเอาฝั่งโน้นเห็นไหมอ้าวนี่มันวิธีการมันอย่างง่ายตรงนี้นะห้าพอกด้วยหลักการท่านรู้อยู่แล้วนะพอกเอามาใช้ยังไงนะหลักการนี่ผมเมื่อวานนี้ผมทำให้ท่านดูแล้วว่า เค เอ็น อาร์ เอส ดี เอ็ม วาย แล้วก็ เดโมเย ดี เอ็ม วาย นั่นแหละ เดโมเยนะครับแล้วก็ตัวพอกแล้วก็มาตัวอีกอันหนึ่งก็คืออ่าตัวนามใช่ไหมเมื่อวานนี้นามหนึ่งสามเลยนะ <laughs> โอ้ยสุดยอดมากนามเนี่ยสี่หนึ่งสามเลยมาออกไอ้อะไรหกหนึ่งหกไอ้สี่หนึ่งสามหกหกหนึ่งสามโอ้ยวานนี้นะอ่าจัดไปตามนั้นนะเนี่ยเนี่ยนามนี่ถือว่าสำคัญนะนามเนี่ยนามนี่เป็นเป็นเอาไว้ดักอะนามนี่คือว่าเอาไว้ดักนะอ่าอ่ารอบหนึ่งไม่มารอบหนึ่งไม่ติดรอบสองไม่ติดรอบสามดักได้เลยนะรอบสี่ยิงยาวได้เลยเนี่ยคือคือนามเนี่ยเป็นตัวที่ดักได้เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจท่านต้องเรียนรู้ตรงนี้แหละไอ้สิ่งสำคัญนะอันนี้ผมทำไว้ท่านตรงนี้นะสี่เก้าทำแล้วได้ตังค์ครับ ดี เอ็ม วาย หนึ่งกับสองแล้วก็ ไอ เอส ห้า อาร์ เอส หกกับเจ็ดครับตัวนี้มันไม่เจอกันก็ไปจัดตามระบบอันนี้วิเคราะห์ให้ท่านดูตามนี้นะสายวานท่านเข้าใจอยู่แล้วที่สายเอโกติฟชาแนลที่ท่านฟังผมเป็นประจำท่านเข้าใจอยู่แล้วตรงจุดนี้นะท่านสามารถที่จะแยกแยะได้นะแยกแยะได้ใบนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากเมื่อวานใบนี้สุดยอดแต่ใบนี้ผมยังไม่ได้ทำนะใบนี้สุดยอดมากนะใบนี้สุดยอดมากเมื่อวานนี้อันนี้ของวันไหนอันนี้ของวันพฤหัสนู่นนะครับไม่ใช่ของวันนี้นะอย่าไปแคปไปนะอันนี้ของวันพฤหัสครับ นะเอาก็มาตามนี้สนับสนุนช่องรายการแล้วท่านจะได้ใบนี่แหละครับผมทำให้ครบอยู่แล้วแต่ว่าในจริงๆในหนังสือผมทำไว้ในหนังสือมันเป็นแบบฟอร์มที่อยู่ในหนังสือคัมภีร์รวยเก้าหกแปดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะสั่งเป็นเจ้าของได้เอาอันนี้รอบสิบเจ็ดนาฬิกานะรอบสิบเจ็ดนาฬิกานี่ก็ผมก็วางไว้เหมือนเดิมนะสี่หกเก้าหกเจ็ดสี่ห้าเก้าหกแล้วก็สองหกสี่ครับประมาณนั้นนะไม่สองก็เป็นห้านะครับไม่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 เป็นเจ็ดห้าเจ็ดสี่อย่างเงี้ยท่านก็ใส่ใส่ห้าเจ็ดสี่ได้นะแต่เน้นหกสี่ครับอันนี้คือรอบสิบเจ็ดนาฬิกาแต่ว่าข้ามรอบได้นะแต่ท่านดูดูประจำท่านดูประจำท่านรู้อยู่แล้วอันนี้คือสายดาวสายดาวเราเจอสี่รอบสิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมก็ระวังสี่หนึ่งหกห้าแล้วก็ห้าแปดหกสามตัววินด้วยนะอันนี้สามตัววินนะท่านต้องเข้าใจนะเป็นสามตัววินสี่ตัววินก็ศูนย์ห้าหกแปดครับศูนย์ห้าหกแปดอันนี้อ่าอันนี้ก็เรียกว่าอ่าสี่สามตัววินอันนี้สองตัววินหกหกห้าห้าเนี่ยใส่ไปหกสี่ด้วยนะหนึ่งเอาห้าแล้วก็หกอ่าหกหกสี่หนึ่งกับหกห้าครับวางไว้ตามนั้นอันนี้รอบสิบเจ็ดนาฬิกาส่วนรอบสิบแปดนาฬิกาผมก็วางไปไว้ที่เหมือนเดิมครับสี่หกเก้าหกเจ็ดสี่นะก็ตามนี้ห้าเจ็ดสี่แล้วก็ห้าหกเก้าครับ วางไว้ตามนั้นเมอร์สี่นะรอบสิบแปดนาฬิกาเมอร์สี่ได้รอบสิบเจ็ดเมอร์หรือเปล่า รอบสิบเจ็ดไม่เหมือนนะครับรอบสิบเจ็ดนี้ไม่เหมือนครับรอบสิบเจ็ดนี้ไม่เหมือนครับรอบสิบเจ็ดมันมีห้าสองสามและไม่เหมือนครับมันไม่มีห้าสองสาม ห้าสองสามมันไม่มีเหมือนนะครับไม่มีเหมือนแต่ว่าอ่าลัคนาวันนั้นก็ไม่เหมือนแต่ว่ารอบสิบแปดนี่มันเหมือนสี่เพราะเมื่อสี่ก็ต้องก็จัดสี่ได้เนี่ยแล้วจัดสี่ได้ก็มีสี่หกเจ็ดสี่แค่นั้นเองห้าเจ็ดสี่ก็ห้าเจ็ดสี่กับห้า ห้าหกสี่อยู่แค่ประมาณนี้นะถ้ามันพิจารณานี้เป็นเก้าหกครับนะสี่เก้าหกก็จัดไปตามนั้นนะอันนี้อ่าสิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาสายดาวเราเจอสายดาวนะสายดาวนี้เราเจอหกครับเจอหกก็วางหกหนึ่งหกห้าเลยแปดหกห้าสามตัววินสี่ตัววินก็สองแปดหกห้านะหนึ่งตัวลูกก็หกครับอ่าหรือจะห้าก็ได้นะตรงนี้อ่าท่านจะเอาหกหรือห้าผมขอเป็นห้าแล้วกันนะขอเป็นห้าแล้วกันขอเป็นห้าแล้วกันเปลี่ยนกลางกาขอเป็นห้าแล้วกัน <laughs> ขอเป็นห้าแล้วกันห้ากับหกก็ได้ครับห้ากับหกได้ตังค์หมดอะห้ากับหกได้ตังค์หมดนะอันนี้สิบแปดนาฬิกานะแต่ว่าสามารถข้ามล่องได้นะไปสิบเก้านาฬิกาครับสิบเก้าครึ่งนั่นแหละครับสิบเก้านาฬิกาก็เจาะไว้เหมือนเดิมครับสี่หกเก้าหกเจ็ดสี่นะห้าหกเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดสี่ครับแล้วก็สายดาวเราเจอน่าจะเจอหกเหมือนกันนะสายดาวนี่เราเจอหกเหมือนกันรอแป๊บหนึ่งครับนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อวานมันอ่าคลิกๆแล้วมันไม่มาหายหายแล้วรอแป๊บหนึ่งครับมันกำลังวนๆอยู่ <laughs> คอมผมมันก็ช้านะก็เลยใช้มานานนะอ่าพอกับอายุคน <laughs> ใช้มานาน ว่าจะได้ท่านใดที่อ่ายังหนุ่มยังแน่นเนี่ยต้องรีบเรียนนะครับจริงๆครับบางอย่างวิชาบางอย่างเราต้องเรียนเอาไว้ดีที่สุดครับดีดีที่สุดอ่าเรียนไว้เพื่อพึ่งพาตัวเองเรียนไว้เพื่อความเข้าใจของตัวเองนะอันนี้สำหรับเลยยังยังยังมีท่านหนึ่งเมื่อวานนี้ท่านเข้าไปฟังนะผมก็โอ้ท่านก็เป็นคนที่มีดวงนะถ้าเป็นนักลงทุนจริงนะแล้วเสร็จแล้วก็บอกอาจารย์ก็เผื่อสองอันเลยเผื่อสองอันเลยอาจารย์ก็จริงๆเขาเผื่อสองอันก็ได้ทั้งสองอันเลยนะและเราเรานี้ได้สี่ตัวเต็มๆเลยโอ้สุดยอดมากนะเมื่อวานนี้อันนี้รอบสิบเก้านาฬิกานะรอบสิบเก้านาฬิกาเราเจอเจอสายดาวเราเจอหกครับอ่าเจอหกเหมือนเหมือนเหมือนรอบเมื่อกี้ เจอก็วางหกหนึ่งหกห้าเหมือนกันแปดหกห้าครับสี่แปดหกห้านะสี่แปดหกห้านี่สี่ตัววินนะนี่ให้ห้าเป็นตัว R ตัว R คือตัวรุด <laughs> ตัวรุด <laughs> ตัวรุดตัวรุด <laughs> รูทรูทรูทคือเวลาเราเล่นดนตรีมันจะมีเสียงรูทรูทคือเสียงตัวแรกที่เราจะต้องดีดแล้วก็จะไปไล่ตามรูทของเขาอ่ารูทรูทรูท อ่ะว่าไปตามนั้นอันนี้ก็เอามาให้ท่านดูนะครบจบกระบวนความเลยนะวันนี้ก็ขอไปในอ่าของเอกติฟชาแนลก็ฟังด้วยกันนะฟังด้วยกันเพราะฉะนั้นบางทีก็จะเอามาให้ท่านดูเนี่ยท่านก็ศึกษาไปนะศึกษาเรียนรู้ไปว่ามันยิ่งมายังไงไปยังไงแต่ถ้าท่านใดที่เรียนกับผมอยู่แล้วท่านเข้าใจอยู่แล้วพวกเนี้ยมายังไงหกมายังไงสายดาวเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงถ้าเกิดว่าท่านเรียนกับผมท่านไม่ต้องไปสนใจเลยเนี่ยหกแปดห้าสองศูนย์สี่เนี่ยท่านวินยังไงก็ได้ตังค์แล้วเอาไปเข้ากับเบสคัดออกมาครับคัดเบสออกมาเบสมีอะไรวะเนี่ยคัดมันดึงออกมาดึงออกมาเอาแค่นั้นมันชนตัวไหนดึงมันออกมาดึงมันออกมาแล้วก็วางเลยแค่นั้นเองง่ายๆครับจดสุดยอดสี่ตัวแตกง่ายสบายเมื่อวานได้เงินแสนอ่ะสบายใจใช่ไหมล่ะอ่าสบายใจครับสบายใจได้ตามนั้นเลยอ้าววันนี้ก็ว่าไปตามนี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนขอขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจเลี้ยงกาแฟขอขอบคุณทุกท่านนะ <laughs> สุดยอดจริงวิชาเราเนี่ยคัมภีร์รวยเก้าหกแปดสั่งได้เลยนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะสนับสนุนช่องรายการก็ธนาคารออมสินนะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกพุทธิพงษ์อินทรหารก็สนับสนุนแล้วแต่ท่านแล้วก็ท่านก็แจ้งไปทางไลน์นะครับจะได้เข้าไปฟัง Executive Channel ด้วยแล้วก็มีอะไรดีๆผมก็จะเรียกเข้าไปฟังในกลุ่มในก้อนในวิธีการที่ผมไปเปิดอบรมในทางออนไลน์นะท่านก็สามารถที่จะได้สิทธิ์เข้าไปตรงนั้นได้นะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์โทรไปแล้วก็แอดไลน์ก็บ้านมาดูหนึ่งเก้าแปดครับสนับสนุนช่องรายการก็ธนาคารออมสินครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หกพุทธิพงษ์อินทรหารวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ